สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเกษตรแบบ KU นะครับ วันนี้เราจะมาชิมผลอินทผลัมเปรียบเทียบ 4 สายพันธุ์นะครับ มีสายพันธุ์บาฮีเพาะเนื้อเยื่ออัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อฮายานี่ อันนี้ฮายานี่จากปลูกจากหน่อตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็ตัว จีทู เพาะเนื้อเยื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ลักษณะสายพันธุ์ก็ผลก็จะ แตกต่างตาม รูปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมนะครับ อันนี้เป็น บาฮีนะครับ บาฮีเพาะเนื้อเยื่อ อันนี้จะเป็นอัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อ อันนี้ฮายานี่นะครับ จีทู เพาะเนื้อเยื่อ ตัวของ จีทู เนี่ย จะมีความผลรีใหญ่สุดนะครับ รองลงไปก็จะเป็นฮายานี่และอัมเอ็ดดาฮาน ตัวบาฮีก็จะเล็กสุด มีความกลมสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันแล้วกันว่ารสชาติจะแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่สดๆจากสวนผมเพิ่ง เด็ดออกมานะครับ จากจันทร์ ดูบาฮีนะครับ ลูกนี้เนี่ยหวานเยอะแทบไม่ติดฝาด เพราะว่า ดูลายมันดีครับ ลายบาฮีจะเป็นเอกลักษณ์มากเลย หวานนะครับ หวานแทบไม่ติดฝาด มีฝาดนะครับ บาฮีเนี่ยอินทผลัมทุกสายพันธุ์เนี่ยใครบอกว่าไม่ฝาดคือจริงๆแล้วมีฝาด แต่ความหวานมันจะเยอะกว่าจนกลบความฝาดไปได้มากแค่ไหนแค่นั้นเอง ตัวนี้ก็ฝาดแต่ฝาดไม่มากนะครับ บาฮีเพาะเนื้อเยื่อ ตัวต่อไป นะครับ ชิมสีแดงบ้าง อันนี้เป็นฮายานี่นะครับ ผมซื้อหน่อมาจากตะวันออกกลาง ปีก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นซามานี่ แต่พอปลูกจริงเนี่ยกลายเป็นฮายานี่นะครับ ไป หาข้อมูลมาเพิ่มแล้ว เพราะถ้าเป็นซามานี่จะลูกสีส้มนะครับ อันนี้ออกลูกสีแดง เดี๋ยวเรามาลองชิมนะครับ ผลสดนะครับ ฮายานี่ติดฝาดเยอะเลยครับ ลูกก็สีแดงแดงเข้มเนี่ยยัง มีความหวานมาบ้าง ผมว่าติดฝาดมากกว่าบาฮีเป็นเท่าตัว ความหวานน้อยมากเลย ก็ไม่แนะนำให้ปลูกทานผลสดนะครับ อาจจะต้องรอให้เป็นกึ่งสุกกึ่งสดนะครับ หรือเป็นสุกไปเลย ก็จะดีกว่า ฝาด แต่ก็มีติดหวานปลายๆ ก็ถือว่าพอทานได้นะครับ ต่อไปอัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทาน ดูความฉ่ำ อัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยแทบไม่ติดฝาดเลยนะครับ หวานมากตั้งแต่ชิมมา2อันอันนี้เป็นลูกที่3เนี่ยอร่อยสุดเลยครับ อัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อ กรอบด้วยอร่อย อร่อยมากส่วนผลสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะชิมคือ จีทู นะครับ จีทู นี่ผมมีเพาะเมล็ดไว้นะครับแต่เพาะเนื้อเยื่อผมหามาปลูกไม่ได้ตอนนี้ผมซื้อมาจากสวนแห่งหนึ่งของแถบนนทบุรีนะครับเราไม่บอกชื่อสวนแล้วกันนะ ปีที่แล้วเราชิม จีทู จากสวนพักพวกกันไม่ใช่สวนนนท์นะครับหวานแต่ความกัดไปออกจะเนื้อทรายนะครับแล้วก็ ความกรอบก็จะไม่เยอะมากแต่เดี๋ยวเรามาลองชิมของสวนนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง จีทู เนี่ยฝาดนำมาเลยนะครับหวานตามส่วนใครบอกว่ากิน จีทู แล้วไม่ฝาดเนี่ยก็ลองหาชิมหลายสวนแล้วกันนะครับแต่ผมว่า จีทู เนี่ยยังไม่ประทับใจเท่าไหร่เพราะว่า มีฝาดนำแล้วก็หวานตาม ถือว่ายังไม่ประทับใจนะครับ จีทู นี่ขนาดต้นเพาะเยื่อนะครับล้างปากก่อน ครับก็สำหรับใครที่คิดอยากจะปลูกต้นอินทผลัมนะครับศึกษาให้ดีนะครับต้นอินทผลัมก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองนะครับ แต่ข้อเสียก็มีก็คือเวลาคนปลูกกันเยอะนะครับก็จะเป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับ ก็ศึกษานิดนึงนะครับว่าควรจะปลูกพันธุ์อะไรที่เหมาะกับประเทศไทยบาฮีเนี่ยปี2ปีนี้เนี่ย นี่มันปี2564นะครับก็ปลูกกันเยอะมากเขาปลูกตั้งแต่ต้นปี60นะครับเยอะก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับจะปลูกเพื่อการค้าสำหรับใครที่คิดว่าจะปลูกเพื่อทานก็ปลูกได้แต่ปลูกเพื่อการค้าเนี่ยถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้แต่ต้องควรจะมีตลาดรองรับไว้สำหรับตัวบาฮีนะครับเพาะเนื้อเยื่อเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในตลาดเนี่ยจะปลูกบาฮีเพาะเนื้อเยื่อเป็นส่วนใหญ่นะครับ เมื่อไหร่ที่ผลออกมาเยอะนะครับก็จะมีการเทขายตัดราคากันบ้างการเอาเพาะเมล็ดเข้ามาสวมบ้างนะครับก็อยากจะฝากให้สังคมอินทผลัมเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับมีข้อมูลอะไรข่าวสารดีๆก็มาแชร์ช่วยกันดีกว่านะครับดีกว่ามาตัดขายตัดราคากันใครทำสวนไหนทำผลออกมาได้ดีก็ช่วยกันแนะนำบอกต่อกันนะครับเป็นไปได้ถ้าใครมีเพาะเนื้อเยื่อนะครับหรือว่าเพาะเมล็ดที่อร่อยนะครับแตกต่างจากสายพันธุ์เดิมก็ลองแนะนำมาในกลุ่มได้นะครับส่วนตัวถ้าให้แนะนำเนี่ยครับอัมเอ็ดดาฮานยังดูแลง่ายผลผลิตหวานแต่ต้องดูแลให้ถึงนะครับทั้งน้ำทั้งปุ๋ยนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆนี่สายพันธุ์อื่นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับในประเทศไทยว่าปลูกแล้วจะออกมาเป็นยังไงแม้กระทั่งบาฮีแดงบาฮีแดงนี่ออกมาบางสวนนะครับยังไม่ได้ชิมกันมากนักผมก็ชิมบางสวนนะก็ผมว่ายังความอร่อยเนี่ยพอๆกับบาฮีเหลืองแต่ดีกว่าหน่อยอาจจะเพราะความรู้สึกมันเป็นสีแดงนะครับมันก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับก่อนปลูกฝากไว้ด้วยนะครับกับเกษตรแบบ KU เราจะนำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับอินทผลัมมา ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ชิมจริงวิจารณ์ตรงๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอินทผลัม ขอบคุณครับ